นี่เป็นถุงที่เสื้อผ้าที่จะไปซักค่ะทุกคน อันนี้เรายังอยู่ที่แคมป์ที่สามนะคะ ลุงก็ถือกระป๋อง <laughs> กระป๋องผงซักฟอก นี่นะคะ แคมป์ที่สาม
Dryer. Big dryer.
Yeah.
Okay.
เพราะว่าแคมป์ที่สี่ที่เราจะไปไม่มีไม่มีจุดซักผ้านะคะ ลุงก็จะซักไว้ตั้งแต่ตอนนี้ พรุ่งนี้เราจะย้ายแคมป์นะคะ
Okay.
สองเครื่องข้างบนก็เป็นเครื่องปั่นแห้งนะคะ เครื่องเล็กก็สำหรับผ้านิดเดียว เครื่องใหญ่ก็สำหรับผ้าเยอะ นี่ค่ะ สวัสดีจากฝั่งอังกฤษแดนผู้ดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่า สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ อากาศตอนนี้ ยี่สิบ องศาค่ะ เรายังอยู่ที่แคมป์ที่สามอยู่นะคะ พรุ่งนี้เราจะย้ายออกจากแคมป์นี้แล้วก็ไปที่แคมป์ที่สี่ แต่ว่าคลิปที่แล้วเนี่ยบอกทุกคนว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวชมด้านหน้าของแคมป์นะคะ เราไปเที่ยวชมด้านหลังของแคมป์เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปชมด้านหน้าถนนที่เราเข้ามาทางนู้นนะคะ เดินไปด้านหน้านะคะ เราจะผ่านจุดตั้งคาราวานจุดโซนที่หนึ่งนะคะ จะเป็นโซนแรก ด้านหน้าเราก็จะมีน้องห่าน <laughs> น้องห่านเดินค่ะ นี่เขาเจ้าของเขาทำโน่นนี่นั่นนะคะนี่ด้านหน้าที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็จะเดินออกไปทางนี้ค่ะ เป็นอุโมงค์ต้นไม้ เป็นทุ่งนะคะ ทำไมดิฉันชอบในฝั่งลินคอล์นเพราะว่า ความเป็นทุ่งกว้างๆแบบนี้ค่ะ มันทำให้ดิฉันคิดถึงเมืองไทยมาก มันได้ feel มันได้ feeling นะคะ นิดหน่อยเนาะ เพราะว่าโซน บางโซน โดยเฉพาะในโซนที่บ้านดิฉันอยู่เมื่อก่อนนี้นะคะ มันก็จะเป็นเนินเขา จริงๆดิฉันชอบที่จะอยู่ตามทุ่งแบบนี้ เพราะว่าดิฉันเป็นคนมาจากบ้านนอกนะคะ จากอีสานบ้านนอก ก็จะเคยชินแล้วก็ชอบความแบบนี้มากๆ นี่ค่ะถนน ถนนหนทาง อันนี้เป็นถนนย่อยนะคะ ถนนย่อย อันนู้นเป็นถนนหลักเมื่อกี้ที่มีรถวิ่งนะคะ ขับไปทางนู้นก็จะเป็นบริก ที่ดิฉันไปช้อปปิ้งดอกไม้ประจำ เพน เพน come here this way come this way ลูก come here นี่ค่ะ ถนนสายหลัก อันนี้เป็นถนนตามบ้านนอกนะคะ นี่ ดิฉันคิดอยากขายบ้านมาตลอดนะคะ แล้วก็มาหาอยู่ตามบ้านนอกของอังกฤษแบบนี้ แต่ติดปัญหาตรงที่ดิฉันมีลูกที่ยังเรียนอยู่ในตอนโน้นนะคะ ก็เลยจำต้องทนอยู่ตรงโน้น แล้วพอขายบ้านเสร็จปุ๊บก็ตัดสินใจที่จะกลับเมืองไทยทันที ก็เลยไม่ได้มีโอกาสมาหาซื้อบ้านอยู่แบบบ้านนอกแบบนี้ค่ะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณสามโมงครึ่งค่ะทุกคน อากาศ ยี่สิบ องศาสบายสบาย พาทุกคนมาดู ความเป็นบ้านนอกนะคะ ของอังกฤษที่ดิฉันชอบมาก ดิฉันเคยทะเลาะกันกับพ่อบ้าน หลายหนเรื่องขอมาอยู่บ้านนอกแบบนี้ แต่หลายๆอย่างเราไม่พร้อมนะคะ สาเหตุหลักเลยคือลูกเรียน <laughs> ด้านหลังทิวพุ่มไม้ตรงนั้นก็จะเป็นแคมป์ที่เราเดินจากมาเมื่อกี้ค่ะ นี่ค่ะ ถึงบอกว่าแคมป์ที่นี่อยู่อยู่กลางทุ่งนาค่ะทุกคน สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็จะลำบากนิดนึง เดินมาไกลพอสมควรแล้วนะคะ น้องเพนนีก็จะเดินไม่ไหวแล้วเพนไหวไหมลูก เพนไหวไหมคะ เมื่อกี้เขามีหมาอยู่ในแคมป์นะคะ เสียงเห่า ไล่เพนนีก็วิ่งกับเขาไม่ไหว หนีมาหาแม่ เดินชมทุ่งค่ะทุกคน คลิปนี้จะไม่มีอะไรมากนะคะ พาทุกคนมาชมค่ะ ชมทุ่ง ชมบรรยากาศ นี่ค่ะ บางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าบ้านนอกของอังกฤษนะเขาเป็นยังไงนะ เขาเป็นลักษณะแบบไหน เขาเป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> ก็ไม่ทุกที่นะ บางที่เขาก็สวยงาม แต่ว่าฝั่งทางลินคอล์นหรือว่าลินคอล์นไชร์เนี่ยนะคะ ก็จะมีความราบลุ่มเยอะ เยอะกว่าในโซนอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินตัดทุ่งตรงนี้ไป แต่ว่าเอาจริงๆแล้วนะทุกคน เราไม่ควรเดินนะคะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ ถึงแม้ว่าจะเป็นทุ่งนาที่เราสามารถเดินได้เนี่ย แต่เราก็ไม่ควรเดินนะ มันเป็นมารยาทนะคะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะทำอะไรเราก็ได้ เขามีสิทธิ์นะคะ กำลังชั่งใจค่ะทุกคนว่าจะเดินลัดทุ่งตรงนี้ไปดีไหม มันจะเสียมารยาทหรือเปล่า มันเสียมารยาทแน่ๆแหละทุกคน เดี๋ยวลองดูกันแล้วกันเนาะว่ามันจะยังไง ไปกันค่ะดิฉันไม่แน่ใจว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นเจ้าเดียวกับแคมป์ไหม แต่คิดว่าใช่นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเดินตรงนี้น่าจะโอเค เนี่ยคิดเองเออเอง <laughs> ทุกคนดูดินของเขานะคะ อุดมสมบูรณ์เห็นไหมคะ ดิฉันอยากจะให้ดินของเมืองไทยในโซนอีสานบางที่เนี่ย โดยเฉพาะบ้านดิฉันเองค่ะทุกคน อยากให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ จริงๆ ที่อีสานบ้านดิฉันเนี่ยโอ้โห ดินเป็นดินเหนียวแห้งแข็ง ร้อนก็ร้อนค่ะ ไม่มีแม่น้ำ ไม่มีภูเขาใดๆทั้งสิ้น ไม่เหมือนอีสานในโซนทางอื่นนะคะ ถ้าเจ้าของเป็นคนอื่น หวังว่าเราจะไม่โดน <laughs> ทุกคนดิฉันมีความรู้สึก feeling ที่มันอยู่ท้องนาที่เมืองไทยอ่ะมันวาบเข้ามาในความรู้สึก รู้สึกคิดถึงเมืองไทยเรามากๆค่ะทุกคน ดิฉันอยู่ต่างแดนแต่ใจดิฉันก็อยู่ไทยนะ เดินย่ำต่อฟางข้าวอ่ะดูสิคะ เราจะถึงฝั่งตรงนี้แล้วนะคะ ไม่แน่ใจมีคลองขวางทางหรือเปล่า <laughs> ถ้ามีคลองขวางอยู่ก็จะมุดเข้ารั้วแถวๆนี้ค่ะ ไม่น่าจะมี เท่าที่ดูจากวันก่อน แต่ต้องหาทางขึ้นให้ได้ค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวหาทางขึ้น เรียบร้อยค่ะทุกคน ปีนขึ้นมาเมื่อกี้ลื่นด้วยนะคะ เพราะว่าต้องอุ้มน้องหมาขึ้นมาค่ะ ทุกคน เพราะว่าสาเหตุก็คือต้นแบบนี้นะคะ เรียกว่าต้นเนทู เนทูพวกนี้นะคะ เป็นเหมือนตำแย ที่จะเจ็บปวดกว่าตำแยค่ะ มันไม่แค่คันนะ มันไม่ได้คันนะคะ มันต่อยเข้าตรงไหนมันจะ คือโดน พวกนี้นะคะ นิทูพวกนี้มันร้ายกว่าตำแยของเมืองไทยนะคะ คือโดนนิดเดียวแค่ปลายแค่นี้มันจะ มันจะเหมือนมีอะไรทิ่มอยู่ในมืออยู่ในร่างกายของเราใต้ผิวของเรานะคะ ซึ่งเต็มไปหมดเนี่ยตรงเนี้ยดิฉันต้องอุ้มหมาขึ้นมานะคะ เพราะว่าเอ่อเพนนีเนี่ยเคยโดนเนทูหลายรอบแล้วนะคะ แล้วน้องก็จะเจ็บปวดมากสงสาร ถึงตรงนี้แล้วค่ะทุกคน คลองที่เราให้ดูในคลิปที่แล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าคลองตรงนี้เขาทำขึ้นมานะคะในการสัญจรในการคมนาคมในยุคก่อน ภูมิประเทศบ้านเขาเนี่ย มันจะมีความมีคลองเชื่อมโยงกันหลายจุดหลายที่ค่ะ ก็ตัดหญ้านะนี่ แสดงว่าตัดหญ้าไปเมื่อไม่นาน อันนี้ทางเข้าแคมป์ในโซนที่สามค่ะทุกคน นี่ค่ะ ที่จอดเรือ อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนว่า เอ่อ ที่จอดเรือตรงนี้ ท่าตรงนี้เป็นท่าของทางแคมป์เขานะคะ อันนี้ชื่อแคมป์ของเขานะคะ Brandy Wharf Mooring <laughs> นั่นนะคะ คนที่จอดเรืออยู่ตรงนี้ก็เข้าไปใช้ห้องน้ำไปอาบน้ำไปอะไรที่ที่ห้องน้ำตรงนู้นได้นะคะ ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยยังมีคนที่เอ่อขายบ้านขายทุกสิ่งอย่างอันแล้วก็ซื้อเรือ แล้วก็มาอาศัยอยู่ในเรือแบบนี้นะคะ คือล่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เมื่อก่อนนี้ดิฉันมีเรือด้วยนะคะ คุณพ่อบ้านมีเรือด้วยแต่ว่าเอ่อเราขายไปแล้วค่ะ เพราะว่าเรือเนี่ยไม่ค่อยได้ออกนะคะ บางทีสองปีออกครั้งหนึ่ง แล้วพอเวลาออกเนี่ยทุกคนเวลา launching เนี่ย มันก็ใช้รีโมท ใช้รีโมทเนี่ยไม่ยากนะคะ แต่ว่าถ้าเราเอาไปลงทะเลแล้วโดนทรายเนี่ยโอ้โหปัญหาเยอะมากค่ะทุกคน ดิฉันก็เลยตัดสินใจว่าขายเถอะ <laughs> อย่าเก็บไว้เลยนะไหนๆเราก็ตั้งใจว่าเราจะกลับเมืองไทยแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้มัน ครอบครองไว้โดยเกินความจำเป็นของเราก็ขายออกไป ดูซิทุกคน ดิฉันเดินจนขนาดนี้แล้วลุงยังคุยติดฝอยอยู่กับตรงนี้อยู่เลย ค่ะ การใช้ชีวิตในเรือเนี่ย มันก็ล่องไปเรื่อยๆนะคะ คุณก็ต้องสำรวจด้วยว่าตรงไหนมีท่าให้คุณจอด ให้คุณไปใช้ชีวิตอยู่ แล้วตรงไหนที่เป็นสะพานที่ไม่โค้งแบบข้างหน้าเนี่ยนะคะ สะพานแคบๆเตี้ยๆ ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่หรือว่าคุณก็จะต้องไปเปิดสะพานนั้นเองนะคะ เทียบฝั่งแล้วก็ไปหมุนเปิดสะพานเอง ในช่วงที่เปิดปิดสะพานเนี่ยมันก็ช้าใช่ไหมคะทุกคน กว่าสะพานจะค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น กว่าเราจะเอาเรือผ่านไป แล้วพอเรือผ่านไปเราก็ต้องชิดฝั่งอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เดินกลับมาหมุนเอาสะพานลง คนที่เขาใช้รถเนี่ย เขาจะโมโหมากค่ะ บางคนก็โอเคสบายสบายจ้าฉันไม่รีบ แต่คนที่รีบเนี่ยโอ้โหทุกคนยกนิ้วกลางเลยนะคะ <laughs> ดิฉันอันนี้พูดจากประสบการณ์นะคะ เอ่อ เราไม่ได้อาศัยถาวรอยู่แบบเขานะ เราแค่เอาเรือออกมาล่องตามคลองแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้เห็นได้รู้ มีประสบการณ์ในส่วนนั้นก็เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ กลับมาถึงแคมป์ของเรา <laughs> นู่นค่ะ รถเราอยู่ตรงนู้นนะคะ รถกับเต็นท์ เต็นท์ของลูกชาย วันนี้เราอยู่ที่แคมป์นี้เป็นวันสุดท้ายนะคะทุกคน พรุ่งนี้เราจะย้ายแคมป์ไปแคมป์ที่สี่ คลิปนี้อาจจะมีอะไรที่ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็อยากจะเอามาให้ทุกคนได้ดูได้เห็นนะคะ พรุ่งนี้แคมป์ที่สี่มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะเอามานำเสนอให้ทุกคนได้ชมอีกนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย